เอ็ดแอสซิสต์
เยอะนะ
หนึ่งร้อยเกม
เออ
แต่ถ้ามองที่เรื่องของค่าตัวพี่ว่ามันคุ้มหรือยังฮะ
ดีแอนโทนี่ป่ะล่ะ
โอ้ไอ้โทนี่ก็รวมกันก็ร้อยล้านยูโรเลยฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาล่ะวันนี้ในเทรดนี้เราจะพูดถึงพี่มนูนครับดาร์วิน นูนเญซ
อ่า
ไหน
สุดยอดกองหน้า
โอ้โห อ่า
ของลิเวอร์พูล
ทำไมอ่ะ
<laughs>
<laughs> คือเรื่องของเรื่องเนี่ยที่เราหยิบยกประเด็นของดาร์วิน นูนเญซมานะครับก็เพราะว่าเขาเพิ่งลงสนามให้กับลิเวอร์พูลครบหนึ่งร้อยนัด
ครับ
นะครับก็เข้าสามหลัก
อ่า
แล้วมันบวกกับว่าเข้าสู่ปีที่สาม
อืม
เส้นทางของเขาจะเป็นอย่างไร กับสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งตอนนี้ มันก็เป็นเครื่องหมายคำถามกับกองหน้าที่ค่าตัวแพง
ครับ
แล้วกองหน้าที่เปลี่ยนโค้ชไปแล้วจากเยนคอปที่ซื้อมา
อืม
มาเป็นอาร์เน สลอตซึ่งก็ไม่รู้ว่าอาร์เน สลอตเองเนี่ยจะชอบแบบนี้หรือเปล่า
อืม
เราจะมาคุยกันเพราะตอนนี้ตัวเลือกแรกมันคือเดียโก้โชต้าไง
ใช่ จากที่เล่นมาเนี่ยห้าเกมเนาะ
อ่า อืม
อ่า ก็โชต้าลงตลอด
สตาร์ทเดี่ยว
อ่า
อ่านะครับแล้วก็เชื่อว่าในสุดสัปดาห์นี้ เล่นอีกอ่ะ
ใช่ ไม่เปลี่ยน
เออไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยน
อืม
อ่าไม่เสียอย่าซ่อม
นะใช่
นะหลังจากที่เสียไปรอบหนึ่งเจอฟอเรสต์
เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันไม่ดีเนี่ยมันจะโดนด่า
เออใช่ใช่ <coughs> โอ้ยพูดแล้วไอเลยอ่ะวันนี้พูดถึงดาร์วิน นูนเญซนะครับ หลายคนก็ค่อนข้างที่จะเป็นเป็นนักฟุตบอลที่บางคนก็ปกป้อง
อืม
บางคนก็สมหน้าบางคนก็ให้กำลังใจบางคนก็เบื่อหน่าย
เออ ผมว่าส่วนใหญ่นะเอาใจช่วย
อืม
อ่า
เอาใจช่วย
อ่า เพราะว่าดูแล้วก็คือ มันมีของอะพี่
อืม
อ่า มันไม่ใช่แบบว่า
ถูก
กาเลวกาลาดอะนะ
อ่าอ่าแล้วก็ มีมีการเขาเรียกว่ามีศึกษาในเรื่องของงานต่างๆเขาก็ถูกคือด้วยด้วยคนเราเนี่ยมันไม่พ้นยุคการบูลลี่นะ
ครับ
นะฮะไม่ว่ายังไงก็ตามยิ่งเดี๋ยวนี้ยิ่งโลกออนไลน์เนี่ยบูลลี่ง่ายมากนะครับ
อืม
แล้วก็ล่าสุดจากมันมีบทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้แคโร ซึ่งเป็นคนที่ ถูกนำว่า นูนเญซเนี่ยหน้าตาท่าทางทรงผมมันละไม้คล้ายกัน
เออ นิวแคโร
นิวแคโรนะครับแล้วก็มีช่วงที่ก็ยิงนะจนเงียบอ่ะ
อืม
ยิงจนเงียบนะฮะ ประเด็นก็คือแอนดี้แคโรมันพูดไง
อืม
บอกว่า ผมเป็นคนที่ไม่สนใจเลยว่านัดหน้าเนี่ยผมจะเจอใครบ้าง
อืม
ผมไม่รู้จักนักบอลเลย
อ่า
แล้วผมจะถามแค่ว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ยหรือว่าเช้าวันแข่งวันนี้เราเจอใครเหรออะไรเงี้ยโอ้โหแม่งประหลาดมากนะฮะ
อ่า
เป็นคนที่แปลกแล้วบอกว่าไอ้วันที่ต้อง นั่งเครื่องบิน ส่วนตัวมาเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูล
ครับ
เขาบอกเอเย่นนี่ให้ท่องชื่อเลยนะ
อืม
ว่านี่เป็นใครก็บอกอุ้ยไม่ต้องห่วงผมรู้จักผมรู้จักสตีเวนเจอราร์ด
อ่า คนเดียว
ก็จริงๆ พูดถึงเรื่องไปมานะน่าถูกกระทืบกันเลย
อืมไม่เอาอะไรเลย
เออไม่เอาอะไรจริงๆนะ
อืม
เออนี่แคโรแต่ตอนนี้กรณีของดาร์วิน นูนเญซจากที่เนตพูดอ่ะอันนี้ถูกคนให้กำลังใจเยอะนะ
อ่า
แต่จะให้สตาร์ตตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องเกรงใจเดียโก้โชต้าเขาเหมือนกัน
ใช่เพราะเขาเขาก็เล่นดีเออ
เออ เออเล่นดีแล้วหลายคนก็ชอบ ค่อนข้างชอบโชต้า
อ่า ใช่
อ่าอ่ะเรามาเคาะเลยแล้วกันนะ
ครับ
อืม
ก็อ่าอย่างนูนเยสเนี่ยพี่ คือตำแหน่งที่แท้จริงของเขาเนี่ย
ครับ
พี่บีมองว่านอกจากกองหน้าหน้าหน้าเป้าเนี่ย
อืมอืม
หน้าทางซ้ายเนี่ยหรือว่าปีกซ้ายเนี่ย อันนี้เขาก็เล่นได้เนาะ
นี่มองว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาถนัดทางนั้นมากที่สุด
อ๋อแต่มันไปไม่ได้ดิมันมีหลุยส์ดีอาร์ตอะ
มันมีมันมีกักโปด้วยไง
ใช่
ซึ่งสองคนนี้มันคมกว่า
เออ
คมในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงการยิงประตูนะ
อ่า
มันเล่นได้คมกว่า
อ่าจังหวะ
ในจังหวะการเล่น
การเล่นอะการตัดสินใจอะไรต่างๆอะนะอ่าดูมันดูมันแบบ
อืมอืม
ดูมีมืออาชีพมากกว่า
ใช่ คือ คือเหมือนกับว่าเขาเกิดมาเนี่ย มันเพื่อตำแหน่งตรงนี้จริงๆ
ใช่
นะ กักโปเกิดมา สี่ สาม สาม
อืม
แล้วก็เกิดมาเล่นกองหน้าด้านซ้ายมาโดยตลอด
ครับ
นะครับหลุยส์ ดีอาร์สก็เติบใหญ่มาด้วยการเล่นกองหน้าด้านซ้ายมาโดยตลอดเช่นเดียวกัน
อ่าปอโต้อืม
อ่า นะฮะ ขณะเดียวกันดาร์วิน นูนเญซเองเนี่ยอยู่เบนฟิก้า คือตามตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเป็นกองหน้าแหละ
ใช่เป็นเป็นเป็นกองหน้า
แต่เขาเนี่ยมีประสิทธิภาพ
อืม
เมื่อถูกจับออกไปเล่นด้านข้างไง
อ่า ครับ
เนี่ยมันคือตำแหน่งที่แท้จริงของเขาหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าตอนอยู่เบนฟิก้าเนี่ยคือหลักๆเนี่ยเขาเล่นหน้าเป้าแหละ
ไอไอยืนกันสามคนอะนะ
ใช่คือคือเล่นตรงกลางเนี่ยแหละแต่ว่า
โอเค
ถ้านับเป็นตำแหน่งแยกนะ
อืม
อ่ามาอยู่ทางซ้ายเนี่ย คือเล่นไปแปดเกมยิงไปสิบสอง
อืม เห็นไหมมันถนัดตรงนี้หรือเปล่า
เออ อืม
คือคนเรามัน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 บอกไม่ได้หรอกว่าเฮ้ยคุณเป็นกองหน้าแล้วต้องเป็นกองหน้าแบบ เล่นหน้าเป้าตรงนี้ตำแหน่งนี้เลยแต่พอถูกจับมาอีกทางหนึ่งเล่นดี
ครับ
เอาเหมือนซาร่าแรกๆอ่ะซาร่าถนัดซ้ายถูกเล่นปีกซ้ายนะครับ
อืม
ไม่ได้เล่นปีกขวาแบบ cut inside แบบนี้นะ
ขึ้นโดยธรรมชาติ
ใช่ให้ขึ้นธรรมชาติซาร่าก็ธรรมชาติลงโทษไง
<laughs> เล่นไม่ได้
<laughs> เล่นไม่ได้เออแต่ดาวินอ่ะพอออกไปเล่นด้านซ้ายอ่ะมันเล่นดีนะ
อืม อ่าเล่นใช้ได้มีพื้นที่คือเขาต้องการพื้นที่อะนะนักเตะแบบ
อ่า อืม
ทรงเนี่ย
ใช่นักเตะแบบนี้ต้องการพื้นที่แล้วก็ต้องการระยะยิง
ครับ
อ่า
อืม
โอเคอันนี้เนี่ย แต่เนี่ยยังไงก็ตามนะคิดว่าดาวินเนี่ยเป็นคนที่เล่นกองหน้าด้านซ้ายได้ดีกว่ากองหน้าตัวเป้า
อืม
หรือถ้าเล่นกองหน้าตัวเป้า มองว่าเขาควรเป็น second striker
อ่าก็คือตัว
ไม่ใช่ forward
ตัวต่ำลงมาหน่อย
ใช่
อืม
อ่าเล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำซึ่งต้องการพื้นที่ในการเล่น
ครับ
ต้องการการได้บอลครองบอล
อืม
และต้องการอยู่ห่างจากกองหลัง
เอออันนี้ผมถามพี่บีนะว่า
อ่า
อย่างคุณสมบัติของตัวหน้าเป้าเนี่ย
อืม
คืออ่าอย่างแรกๆเลยแบบกะเลกวาลาดเลยเก็บบอลอย่างเงี้ยอย่างอย่างนูนเยสเนี่ย
ใช่ อ่า
มีไหม
จริงๆอ่ะ มันมีนะ แต่วิธีการอ่ะ มันทำให้นูนเยสเนี่ยต้องตะบึงไปข้างหน้า
อ่า
จริงๆนูนเยสเวลาที่หันหลังให้ประตูแล้วพิงอ่ะ
ครับ
มันน่ากลัวนะ
อ่า
และกองหลังจะเข้าถึงยาก
อืม
แต่เขาไม่ถนัดเล่นอย่างนี้
ดูเหมือนเขาไม่ชอบเท่าไหร่
เอาไม่ชอบ
อืม
ไม่ชอบ คือมันไม่เหมือนกันนะฟุตบอลที่เป็นเป็นกองหน้าอย่างยุคเมื่อก่อนเนี่ยฟุตบอลอังกฤษเนี่ย เล่นกองหน้าคู่กันสองคน
ครับ
ส่วนใหญ่จะเล็กคนใหญ่คนหนึ่ง
อ่า
นะแล้วก็บางที่ใช้ใหญ่สองตัว
โอ้
พอใหญ่สองตัวปุ๊บพอเปิดไปเนี่ย มันวิธีการเปิดก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
งั้นทุบเลย
อ่า
อืม
แล้ววิธีการวิธีการเปิดบอลก็สำคัญ
ครับ
ให้กองหน้าคนนั้นได้บอลยังไง
อ่า
มันเป็นแบบแผนแบบนี้
อืม
แล้ววิธีการเนี่ยอย่างอย่างคล็อปเองก็สั่งให้เล่นบอลอย่าง
อืม
สล็อตเองก็ให้เล่นอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
เออ อันเนี้ยจะเป็นปัญหาของเขา
โอ้ อืม
ตอนนี้เห็นปัญหามากกว่า เห็นผลลัพธ์ที่ดีนะ
อ่า
เออรู้สึกว่าเห็นปัญหาของนูนเยสเยอะอะ
<laughs> ปัญหา
เออในตอนนี้
เพราะว่าเพื่อนคนอื่นเขาก็เล่นกันแบบเนียนไงพี่เข้ากันหมดเลยอะไรเงี้ยเออแล้วพอนูนเยสลงมาเนี่ยมันแบบมันเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ
เออ มันกลืนไง ใช่ มันเป็นบอลที่มันพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว
เออ
นะ แล้วก็นูนเยสเองดูมัน พอมันจะเล่นร่วมอ่ะ
อืม
มันใช้เวลา แต่บางคนเนี่ยมันกึกกึกไปเลย
อ่า อืมใช่เพราะว่าเขามีความเป็นธรรมชาติมากกว่า
อ่าอ่า ถูก อันนี้มันเป็นนักฟุตบอลกองหน้าแบบธรรมชาติเลยนะครับ
อืม
คือซึ่งไอ้พวกนักบอลแบบเนี่ย ธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมอ่ะ สมัยนี้มันไม่ค่อยมีนะ
อ่า
เออ จริงๆ พวกเล่นแบบนี้ไม่ค่อยมี
ครับ
อ่า โอเค
อืม
อืมอืม
ถ้าอย่างถ้าพูดถึงสไตล์การเล่นของนูนเยสนะพี่ก็มันก็จะเป็นกองหน้าตัวที่พุ่งไปข้างหน้ามากกว่าการ
อืม
จะหันหลังให้ประตูเนาะ
ใช่
อ่าถ้าเทียบกับรุ่นพี่อะครับพวกแบบว่าอุรุกวัยด้วยกันเงี้ยอย่างเดียโก้ฟอร์ลันเอสันกาวานี่หลุยส์ซัวเรสอะไรพวกเนี้ย
อืม เออ เออ
อ่ะนูเนสนี่ถือว่ามีความใกล้เคียงใครไหม
ว่ามันแตกต่างจริงนะเดียโก้ฟอร์ลันเนี่ย ถอนตัวเก่ง
ไอ้นี่เหมือนจอมทัพเลย
ใช่เป็นเป็นกองหน้าตัวที่สองเดียโก้ฟอร์ลัน
อืม อ่า หน้าต่
อ่านะครับ แล้วก็อีกคนนึงอ่ะเดียโก้ฟอร์ลันใช่ป่ะ
ำอืม
หลุยส์ซัวเรสเนี่ยไอ้นี่ชัดเลยว่าเป็นกองหน้าตัวที่สองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม อ่า
อ่าและอีกคนหนึ่งเอดิสันคาวานี่แต่คาวานี่เนี่ยเป็นกองหน้าตัวที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนูนเยสเนี่ย ตำแหน่งอาจจะไม่ตรงนะแต่ลักษณะท่าทางคล้ายเอดิสันคาวานี่
เออมันก็ต้องไป แนวแนวทรงนั้นแหละนะอ่า
<laughs> เออแนวทรงนั้นน่ะ แต่คาวานี่มันอยู่หน้าเป้าเลย
อืม
ส่วนนูนเยสไม่ใช่หน้าเป้านะ
ใช่เขาเคลื่อนเขามีถอยมีไป
เขาเคลื่อนนะ เออ
พิงไปอะไรมั่งอ่า
ใช่ใช่แล้วดูแล้วดูแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟาดจากนอกกรอบเขตโทษอ่ะคือมันต้องมีระยะให้มันยิงไง
อ่า
นูนเยสมีระยะยิงนะ
คือเป็นพวกแบบ คือชงเองก็ได้ทำเองกินเองหมด
อืม ใช่ใช่ ก็เนี่ยพอเราเห็นเนี่ยกองหน้าอุรุกวัย
ครับ
พอเนตยกตัวอย่างมาสามคน
อ่า
ทั้งสามคนเนี่ยมันมีบุคลิก ที่แตกต่างนะแต่ทุกคนเหมือนกัน
อืม
และนูนเยสก็เหมือนพวกเขาด้วยก็คือสามารถลองที่แถวสองมากระชากแล้วซัดได้เลยทุกระยะ
อ่า
อ่ายิ่งระยะไกลยิ่งดีนะ
อืม
เนี่ยสามคนที่เหมือนกันหมดนะฮะ
ครับ
ซัวเรสเอ่อกาวานี่เองหรือว่าเดียโก้ฟอร์ลัน
อืม
นี่คือธรรมชาติจริงๆของอุรุกวัย
เออ อืม
คล้ายคล้ายคล้ายเออแต่ดูท่าทางมันคล้ายคาวานี่จริงว่ะ
คล้ายอยู่ <laughs>
<laughs> พอคิดไปคิดมามันเหมือนคาวานี่เว้ย
อืม
เออแล้วนี่ชอบมากนะคาวานี่เนี่ย
แต่ว่าจุดจุดที่แบบว่าเป็น คือเป็นเป็นข้อเสียอะไรเงี้ยที่เราจะเห็นกับนูนเยสเยอะๆเนี่ย
อืมอืม อืม ครับ
คือเรื่องการตัดสินใจนะจังหวะสุดท้ายการจบสกอร์อะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
อันนี้คนบ่นเยอะนะ
อืม
เออว่าแบบ <laughs> ใช่คือเป็นพวกแบบเซอร์ไพรส์อ่ะพี่แต่ไม่มีความแน่นอนอ่ะ
จะทำอะไร ถึงได้บอกว่ามันเหมาะกับการเป็น second striker ไงเพราะถ้าเกิดจะหาตัวปิด
เออ อืม
เพื่อคนแบบปิด job งานเนี่ย
อืม
ก็เสร็จเลยมันปิดไม่ได้ไง
อ่า
นะฮะคือคืออยู่ๆโผล่มาแล้วก็ทำได้อย่างแมตช์ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย
ครับ
อย่างเอาเรายกเลยแมตช์เจอนิวคาสเซิลอย่างเงี้ย
โอ้โหอันนั้นใครจะไปคิดอ่ะ
เออ
เออ
ลงไปลิเวอร์พูลเหลือสิบตัวด้วย
ใช่
หรือแมตช์ที่เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างเงี้ย
อืม
ที่กระโดดไปขวิดลูกกันน่ะ
ครับ
ในช่วงเวลาที่แบบโอ้โหมันต้องเสมอแล้วอ่ะ
อ่า
เออเพราะนั้นแล้วบทบาทของเขาเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะ
อืม
มันเป็นโจ๊กเกอร์อย่างเดียวอ่ะ
เออมันจะสำรองตลอดชีพได้ไหมอ่ะ
เป็นตัวจริงไม่ได้อ่ะเออ ซึ่งตัวเขาก็ไม่โอเคหรอก
ใช่เพราะว่าโอ้นี่มันปีที่สามแล้วนะ
ปีที่สามนะครับปีที่สาม
เออ อืม
ปีแรกปรับตัวเพื่อนเจ็บบานเลย
อ่า
อ่าปีต่อมาดีขึ้น
ครับ
ถือว่าดีเลยแต่ว่าท้ายๆ ก็เริ่มผิดพลาด
อืม
ก็เริ่มมีความผิดพลาดตลอดทั้งฤดูกาลเลยจะบอกท้ายอย่างเดียวก็ไม่ได้พลาดง่าย
ใช่
พอมาปีสามโค้ชเปลี่ยนอีกแล้ว
อืม
เออ
ก็เริ่มเหมือนใหม่
เออเริ่มใหม่อีก
ก็ต้องใช้เวลาอีกโหพอสมควรเลยนะ
อืม
ถ้าว่าว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็
ถึงขั้นที่ว่าดาร์วิน นูเญซเนี่ยมีข่าวว่าจะถูกขายทิ้งเลยนะ
ใช่ตั้งแต่
อืม
เอ่อเปลี่ยนโค้ชได้แหละ
ถูกต้องนะครับ
อืม
เอออันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่น่าจับตามองกับปีที่สามของเขา
อืม
นะฮะ
จะมีพื้นที่ให้เขาลงบ้างไหมเนี่ย
คือถ้าว่ากันตรงนี้พื้นที่เนี่ยมันมีให้ลงแน่แต่ทีเนี้ย
อ่า
มันจะเข้าแผนอย่างไร เมื่อเรามองแบบนี้เนี่ยแผนของอาร์เน สลอตเอง แผนแรกเนี่ย ไม่ได้เล่นแน่นอน
เออ
แผนแรกไม่ได้เล่นแล้วนะครับก็คือเพราะสล็อตเองชอบกองหน้าที่หันหลังให้ประตู
ใช่เป็นเป็นพวกที่แบบเคลื่อนมาเอามาเล่นร่วมกับเพื่อนเยอะ
อืม
อย่างโชต้าอย่างเงี้ยอ่ามันตอบโจทย์
อืมอืมอ่าตอบโจทย์ทีนี้เราไม่รู้ว่าโชต้า
อืม
จะเล่นได้นานแค่ไหนและจะเจ็บเมื่อไหร่
อันนี้ก็น่าคิด
อ่าโชต้ามีโควต้าอยู่แล้ว
อืม
แล้วโชต้า ลงมาถอนตัวแจกข้าง แจกข้างเนี่ยของโชต้าเนี่ยมันเนียบขนาดเดียวกันนูนเยสเราสังเกตนะฮะลูกที่ออกจากนูนเลสนูนเยสเนี่ยเป็นลูกกระแทก
ครับ <chuckles>
ซึ่งบอลของสล็อตเนี่ยไม่มีนะ
อ่า
ไม่กระแทกนะสังเกตดูดีๆนะครับว่าบอลเขาจะไม่กระแทกบอลจะเป็นลูกป้ายมากกว่า
กระแทก กระแทกมาเพื่อนก็ต้อง ตึ๊บแล้วก็เล่นต่ออีกอ่า
ใช่ใช่แต่บอลสล็อตเนี่ยมันเหมือนการป้ายบอลให้กัน
อืม
พอป้ายบอลให้กันแล้วมันไปต่อได้เลยมันคล้องต่อคล้องต่ออย่างเงี้ยนะ
อืม
มันเป็นหมุดเดียวกันแต่สิ่งหนึ่งก็คือถ้าจะเข้าได้คือแผนสองซึ่งเชื่อว่าสล็อตมี
อ่า ครับ
นั่นก็คือแผนทุบ
อ่า
แผนทุบลงไปไม่อย่างนั้นนักบอลที่มุดอย่างเคียซ่าเนี่ยไอ้นี่มามุดแน่ๆ
อืม
เคียซ่ามุด ไอ้นูนเยสชนแหลกมุดด้วยมุดแถมด้วยนะ
อืม อืม ครับ
แล้วก็มีกักโป้อีก
โอ้กักปูนี่ก็ก้มหน้าก้มตานะ
อืม
อืม
เห็นป่ะไอ้สามสามคนแรก ของลิเวอร์พูลเนี่ยดีอาร์ส ซาร่า แล้วก็โชต้าก็แบบหนึ่ง
เออ
แต่ไอ้สามคนหลังเนี่ย
ใช่
มันอาจจะมาช่วยกู้ในยามวิกฤตได้แต่ ต้องพร้อมๆกัน
มันจะได้เล่นพร้อมกันไหม
อันเนี้ยสำคัญ
<laughs> สามคนเนี่ย
เพราะว่าถ้าเกิดแผนหนึ่งมันมาไม่ได้เหมือนแมตช์เจอฟอเรสต์อย่างเงี้ย
อ่า
พวกนี้ถ้าลงไปเนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจเขาเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าเขาจะต้องเล่นอีกแบบหนึ่ง
อืม
มิดฟิลด์ก็ต้องเล่นอีกแบบหนึ่ง
อ่าใช่การออกบอลการจังหวะอะไรเงี้ยไม่เหมือนเดิมหรอก
อ่า ใช่ใช่เพราะนั้นแผนแรกครับกับสล็อตไม่ได้เลย
อืม รอไป
<laughs> รอไปแต่ว่าแผนสองไม่แน่ครับ
อืมไม่แน่ไม่แน่
อืมอืมอืม
ก็ต้องให้เวลาเขานะ
ให้อีกแล้วเหรอให้อย่างเดียวเลยอันนี้ที่ชอบจริง
<laughs> เฮ้ยก็โอ้โหพี่มันนะ คือเอาใจช่วยอ่ะ
อืมอืม
เออเพราะว่าเวลามันเล่นดีมันก็ดีจริงๆนะ
ก็ดีดีใจหายไง
เออ
นะบทจะมันไม่แน่นอนนี่คือข้อเสียซึ่งแฟนลิเวอร์พูลต้องการหมายเลขเก้าที่ที่ดีกว่านี้หรือเปล่าผมไม่รู้
มันไม่มีความแน่นอนเลย อืม เออ อืม
อ่า
อ่าก็แล้วแต่คนชอบนะ
อืมอืมแล้วแต่คนชอบแหละครับ
อ่าแล้วแล้วอย่างถ้าเราประเมินผลงานของนูนเญซเนี่ยตั้งแต่ย้ายมากับค่าตัวของเขาเนี่ย พี่บีมองว่า มัน มันมันสูงต่ำกว่ามาตรฐานไหมหรือว่ามันแบบยังพอได้อะไรเงี้ย
คือในเคสของนูนเยสที่ซื้อเข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดใครที่ตามมาโดยตลอดจะรู้ว่านี่ไม่เห็นด้วยเลยนะ
อ๋อ
จำได้ใช่ไหมที่จะพูดว่า
อ่า
ไม่น่าซื้อ
ครับ
แล้วถ้าก็ต้องมาดัดเล่นตรงข้างหน้าเลยอ่ะยิ่งยิ่งไปกันใหญ่
อืม อืม
คือมองว่าตอนนั้นน่ะทีมอ่ะมีทั้ง มีมีมีดีอาร์สแล้วอ่ะนะครับแล้วกลัวว่าตำแหน่งมันซ้อนแล้วยิ่งมีกักโป้เข้ามาอีกคนหนึ่งอ่ะ
อืม ครับ
มันซ้อนสามอ่ะตำรวจจับแน่นอน
อืม
อ่ะถูกไหมคือซ้อนสามผิดกฎหมายด้วยว่าอาจารย์ พอมันซ้อนสามแล้วเนี่ย แล้วจะต้องปรับไปทางไหนอีกอะ
เออ
มันดูแล้วมันยากมากเพราะนูนเยสเล่นได้แค่สองหมุด
อืม
และหมุดที่ดีที่สุดคุณไม่ได้เล่นแล้วเพราะมันมีสองคนนั้นที่ดีกว่า
ใช่เบียด
ทีนี้ต้องมาอยู่ในหมุดที่คุณเนี่ยอาจจะเคยเล่นมาแหละแต่คุณไม่ถนัดสุดทั้งชีวิตเลยมีแต่คนบอกว่าคุณเก่งคณิตศาสตร์
อืม
แต่จริงๆกับคุณเก่งวิทยาศาสตร์อะ
อืม
แต่สุดท้ายคุณก็ต้องไปเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยวะ เออ
<chuckles> เออ
เอองี้เหรอ
เพื่อที่จะได้เล่นนะ
เออเพื่อที่จะเล่นเหรอ
เออ
นี่แหละครับก็คือบอกว่าถ้าถามว่าคุ้มไหมเนี่ยเราดูตัวเลขนะหนึ่งร้อยนัดกับห้าสิบประตูที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
เยอะก่อนเพราะมันเฉลี่ย สองต่อหนึ่งเลยนะ
ครับ ไม่เลวนะ
ไม่เร็วสาเท่าไหร่สามสามประตู
อ่า สิบเจ็ด แอสซิสต์
สิบเจ็ดแอสซิสต์นะครับไม่เร็วเลยเพราะนั้นถือว่าดีด้วยซ้ำแต่เราก็เห็นว่า
อืม อืม
ทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่าฟุตบอลเนี่ยมันยิงเข้าไม่ได้ทุกนัดเอียนรัชเนี่ยที่ว่าแน่ๆเนี่ยมันก็มีลูกพลาดเยอะ
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เห็น
อ่า
ยุคนี้เนี่ยเห็นแล้วเราจะไม่ค่อยได้เห็นคนที่ยิงเข้าสวยๆหรอกเพราะคนก็จะเอามาปั่นลูกที่มันพลาดให้คนตลก
อ่า เป็นคอนเทนต์ไป
เป็นคอนเทนต์ไปเพราะนั้นความผิดพลาดของคนอื่นแล้วเอามาเป็นคอนเทนต์เนี่ยสำคัญต่อยุคสมัยด้วยอันนี้ก็ต้องเผื่อตรงนี้ด้วยแต่ถ้าถามว่าภาพรวมเนี่ยกับราคา
<chuckles> เออ ครับ
แล้วมันน่าผิดหวัง
น่าผิดหวัง อืม
เออแต่ถ้าตัวเลขโอเคนะ
อ่า ตัวเลขโอเค
อ่าตัวเลขนี่โอเค
แต่ดูด้วยตาเนื้อก็แอบผิดหวังนิดนึง
แอบผิดหวังแต่มันก็ไม่ถึงกับว่าว้า
อืม อืม
ไม่ไหวเลยไม่ใช่นะ
เฟลเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็คือทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่าเมื่อฤดูกาลการแข่งขันฟุตบอลอ่ะ <coughs> มันยาว
ครับ
เมื่อมันยาวไปแล้วเนี่ยถึงเวลาที่คุณได้โอกาส
อืม
คุณจะทำได้หรือไม่
อ่า
คนที่ซื้อคุณมาไม่อยู่แล้วนะ
ใช่
อ่าซึ่งมันก็เหมือนกับทุกคนนั่นแหละ
อืม
คนที่ซื้อคุณมาไม่อยู่แล้วเหมือนกัน
อืม
อืมไม่ว่าจะเป็นใครอลิสันเบเกอร์เองเทรนต์เองคนที่ปลุกปั้นคุณมาเฟอร์จิลฟานไดเองไม่ได้เป็นคนที่สล็อตเอามา
ใช่ เป็นนักเตะใหม่ของสล็อตทั้งหมด ทั้งทีมอ่ะ
ทั้งทีมแล้วก็ใหม่ชุบแป้งทอดก็คือเฟเดริโกเคียซ่า
อ่า
อ่าเห็นไหมเพราะนั้นแล้วมันอยู่ที่นูนเยสนะครับ
ครับ
ไม่ได้อยู่ที่แฟนบอล
อืม
ไม่ใช่เลยแฟนบอลแค่ส่วนประกอบในการที่ว่าจะเชียร์จะแช่งแค่นั้น
อืม ถ้าพูดแบบนี้เนี่ย หมายความว่าปีนี้เนี่ย มันมีความสำคัญอาจจะตัดสินอนาคตเขาเลยก็ได้
อืม ใช่ถ้าไม่ดีไปครับ
ก็มีโอกาสไปเพราะว่า
มีโอกาสเลย
สัญญามันก็จะเหลือไม่เยอะแล้วแหละ
อ่า
อ่า แล้วถ้าปล่อยเนี่ย มันก็จะยังพอได้ราคานิดนึง
อ่าอ่าใช่และที่เนตบอกสล็อตเองไอ้กองหน้าเนี่ย
อ่า อืม
ตอนที่อยู่เฟนอร์ดเนี่ยก็ไม่ได้ชอบกองหน้าแบบมุทะลุดุดัน
ใช่
ชอบกองหน้าเล่นร่วม
ใช่ อย่าง อ่า อยู่ฟีนอร์ทเนี่ยเขาใช้ ซานติโอ คิมิเนสกองหน้าเม็กซิโก
อืม อืมอืมอืม
อันนี้ก็ไม่ไม่ได้สูงเท่าไหร่หรอกแต่ว่าคือหันหลังเล่นให้ประตูได้
คล้ายๆโชต้า
อ่าแล้วก็จบสกอร์ได้
อ่า
อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยระดับลีกเอเรดิวิซี่อะนะเออมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เข้าใจ อ่าอ่าอ่า ถูก
อ่ามันอาจจะวัดอะไรกันมากไม่ได้หรอก
ถูกก็เหมือนที่สล็อตพูดอะที่บอกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยผมไม่คิดมาก่อนนะว่าทีมอันดับสิบเนี่ย ต่ำกว่าสิบลงไปอ่ะ
อืม
เราจะทำอะไรไม่ได้นั่นแหละครับ คือการประเมินนะ
เนี่ยเจอของจริงอ่ะเออ
เอออันนี้ประเมินเพราะว่าในลีกเนี่ยนะไอ้ทีมสิบเก้าชนะเบอร์หนึ่งมาเยอะแล้วนะ
ใช่
เออเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่เพียงแต่ ดาร์วิน นูนเญซแหละครับ
อืม
ตัวของสล็อตด้วยแหละ
ใช่
อันนี้ก็สำคัญอยู่ๆจะแต้มหายในบ้านแบบหน้าตกกระจายแบบฟอเรสต์อีก
อืม
ไม่ได้นะครับอ่ะนี่คือเรื่องของดาร์วิน นูนเญซนะครับ
ครับ
ท่านใดที่คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเขาอยากให้เขาอยู่ต่อไหมโอกาสเป็นยังไง ส่งเข้ามาเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าท่านคิดยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ส่งสติกเกอร์ให้แสนหนวดด้วยได้ไปซื้อที่โกนหนวดโกน
ไม่โกน <laughs> ซื้อมาก็ไม่โกน
ซื้อมาไม่โกนเหรอเพราะว่าถ้าเกิดโกนแล้วหน้ามันจะเป็นยังไง
อืมครับ โอ้โหหน้าใสอย่างกับ
ตูดเด็กสวัสดี คนบ้าเลยหน้ามันตูดเด็ก